นั่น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 โอ้ยนางนาง ที่เดินไปฟุดฟัดโอ้ส่งเสียงกรี๊ดไปอย่างนี้เขาจะเล่นกลนะคะนั่นดังด้วย โอ้ทำไมกรี๊ดดังแท้ โอ้ถูกใจ โอ้น้องนางได้ออกมาเที่ยวน้องนางดีใจน้องนางดีใจนะ เออ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะ ยามเช้าวันพฤหัสที่แสนสดใส <laughs> วันนี้นะคะก็ พาลูกนางกับพ่อจ๋านะคะไม่ใช่พาลูกนางสิพ่อจ๋านะคะมาทำงานลูกนางก็คือผู้ติดตามนะคะ ก็ คาดว่าน่าจะพฤหัสนี้พฤหัสสุดท้ายแล้วที่พ่อจ๋ามาทำงานนะคะเพราะว่า น่าจะใกล้ช่วงจะตกมันเต็มที่แล้วนะคะก็ อาทิตย์หน้านะคะน่าจะ น้ำมัน ไหลแล้วนะคะจึงแจ้งแม่ๆว่า น่าจะเป็นอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายของปีนี้ที่พ่อจ๋า มาทำงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องลา กันจนกว่าพ่อจ๋าจะหายจากอาการตกมันนะคะน้องนิกก็บอกไม่ได้ว่าจะเป็นกี่วันกี่เดือนนะคะอันนี้เราก็ต้องดู กันไปเรื่อยๆยาวๆเนาะแม่ๆค่ะบอกไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวเย็นเลยค่ะ เจอรั้วแดงแล้วอดถูไม่ได้ค่ะดูค่ะแล้วเนื้อตัวก็จะแดงนะคะแม่ๆ <laughs> รั้วแดงที่เราคุ้นเคยค่ะ อ่า ตอนนี้อากาศดีมากค่ะจะเย็นๆหน่อย ท่านใดชอบอากาศเย็นถือว่าเหมาะมากเลยสำหรับ ฤดูกาลนี้นะคะ มาเที่ยวช่วงนี้นี่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบอากาศร้อนอุ้ยนั่นนั่นนั่น ทำไมไปเตะต้นคูณอย่างนั้นล่ะ <laughs> เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว เจ้าแสบนะคะเจ้าแสบ หลังจากนี้ก็จะเป็นลูกนางนะคะทำกิจกรรมคนเดียวซะส่วนใหญ่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นกิจกรรมร่วมกับแม่เขาหรือว่าร่วมกับคุณตานั่นนั่นนั่นรัดไว้แล้วรัดไว้แล้วน้องนางเดินหน้าสิลูก เอา <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่ไปตาอ้วน <laughs> ดูค่ะ ดันไว้เพราะว่าไม่อยากไปนะคะไม่อยากเดินเร็วๆอยากอยากเล่นนะคะยังอยากที่จะเอ่ออยากเล่นอยากตีลังกาอยากอยู่ตรงนี้อยากแบบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เด็กเนาะแม่แม่ค่ะ โอ้ยดูค่ะ ฟัดเหวี่ยงเก็บหญ้ามาโยนเล่นอะไรภาษาเขานะคะ ตามภาษาเด็กดื้อ วันนี้มาแต่เช้าก่อนเพื่อนเลยค่ะ ร้านค้าก็ยังไม่ตั้งกันเลยนะคะ อยากพาเด็กๆให้มาก่อนคนเขาเพราะว่ารถพ่วงเราค่อนข้างที่จะไม่มีเบรกนะคะ ก็เลย <laughs> ต้อง save พี่ๆคนอื่นเขาด้วยเนาะแม่ๆค่ะ เวลามาทำงานก็มาก่อนเขาเลย ขากลับก็ต้องท้ายเขานะคะ เพราะว่าถ้ากลับพร้อมพี่ๆเขาเนี่ย กลัวลูกนางจะไปชนเขานะคะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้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 หยุดหยุดหยุด <laughs> แสบจริงนะคะ อ่ะไปลูกไปไปไปนั่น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 โอ้ยนางนาง อุ้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร อุ้ย จังแม่นเนาะเจ้านี่เนาะ ลูกเนาะลูก อ่า <laughs> ตอนเช้าอย่างนี้จะยังไม่อาบน้ำให้ลูกนะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ย จะอาบน้ำกันนู่นละค่ะ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ ช่วงสายๆหน่อย ตอนนี้อากาศจะเย็นมากค่ะ แม่ๆจะยังไม่ได้อาบน้ำให้ลูกๆนะคะ ต้องรอช่วงสายๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอ้ยโอ้ย ขาหลังมาเป็นระยะนะคะ ช่วงนี้ แม่ๆถามมาว่าเราสอนนั้น เราสอนขาหลังเขาด้วยหรือเปล่า ไม่ได้สอนนะคะ แม่ๆ เขาเป็นของเขาเองนะคะ <laughs> ขาหน้าเนี่ยสอนนะคะ ทำท่าทำทางเนาะ แต่ขาหลังไม่ได้สอนนะคะ แต่มาจากไหนไม่รู้ค่ะ ชำนาญการเหลือเกินขาหลังนะคะ เอ้ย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  <laughs> เขาจะไม่ยอมเดินหลังพ่อจ๋านะคะ เขาต้องเดิน <laughs> ต้องนำหน้าตลอดค่ะ นานๆไปบังเขาไว้แล้ว ไปบังเขาไว้อีกแล้ว <laughs> พ่อจ๋าก็จะแบบ เออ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 อ่ะอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆลูกนาง ลูกนางต้องให้พ่อจ๋าไปก่อนสิลูก ไม่ยอมค่ะ ดูดูดู <laughs> ดูดู นาง แล้วพ่อจ๋าเจ็บนะแบบนั้นน่ะ นั่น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 บังไว้อีกแล้ว บังไว้อีกแล้ว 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 เป็นแบบใดนี่มือนี่นี่ฮะ ฮัลโหลหาคุณหมอก่อนนะ อย่างนี้ต้องฮัลโหลหาคุณหมอมาฉีดเด็กดื้อก่อน นั่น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  ตะอ้วนตะอ้วนโซ่โซ่พันมือพ่อจ๋า เอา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 ไปไปไป โอ้ย นี่แหละค่ะสาเหตุที่ทำไมเราจึงต้องเดินทางมาก่อนเพื่อนๆเขานะคะ เพราะว่า เป็นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทุกวันนะคะ ทุกวันที่มานะคะ จะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ อ่ะ ไปเลยไปเลย อย่ารัดหน้าพ่อจ๋าอีกนะลูกนะ นั่นนั่น <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> แสบจริงแสบจังไม่มีติงนังนะคะ <laughs> เอาไปลูกไป จะมีแดดออกอ่อนๆค่ะ เป็นแดดหน้าหนาวไม่ร้อนนะคะ แม่ๆ ลมมาเรื่อยๆเลยค่ะ ไปลูกไปไปไป โอ้ยกขาสูงมาก <laughs> โอ้ย <laughs> สามขวบสี่ขวบห้าขวบนะคะ ที่น้องมิกได้ดูแลเขามานะคะ เขาก็ยังเป็นเขาอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แม่แม่ยังแบบ โชว์สเต็ปขาหน้าขาหลังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะเขาเขาจะแบบ เป็นช้างที่ รู้สึกว่าจะ ชอบขาหลังเหลือเกินนะคะ <laughs> สามขวบสี่ขวบห้าขวบไม่มีปีไหนที่โตขึ้นหรือว่าเด็กลงนะคะ เด็กเท่ากันหมดค่ะ <laughs> ใหญ่ใหญ่แต่ตัวนะคะ เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ แม่แม่ อะไรลูกอะไรอะไร โอ้ย <laughs> อยากเล่นค่ะ อยากเล่น อุ้ยวันนี้ลมเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศดีดีนะคะ วันนี้ เอา ที่เดินไปฟุดฟัดโอ้ส่งเสียงกรี๊ดไปอย่างนี้ เขาจะเล่นกลนะคะนั่นดังด้วย โอ้ทำไมกรี๊ดดังแท้ โอ้ ถูกใจ <laughs> โอ้น้องนางได้ออกมาเที่ยวน้องนางดีใจ น้องนางดีใจนะ โอ้ยเนาะ ดีใจมากดีใจมาก นางดีใจค่ะแม่แม่นางดีใจ นี่แหละค่ะ ได้มาเที่ยวมาผ่อนคลายได้เดินเล่นเขาก็จะ happy วีดวาดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมากับพ่อจ๋าด้วยแหละค่ะ ก็เลย ใครจะเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ <laughs> ดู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 แน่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 ดื้อแล้วดื้อแล้วดื้อแล้ว ดื้อแล้วฮัลโหลหาคุณหมอเลยแบบนี้ไม่ได้การแล้ว ฮัลโหลด่วนเลยฮัลโหลด่วนเลยแบบเนี้ย แสบจริงๆนะคะ เอาเอาลงลงเองอีก ลงทางเองอีก เขารู้นะคะเขารู้ดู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 ค่ะดูค่ะ เขาจะรู้ว่าตรงไหนที่ทำงานที่พักที่อะไรของเขาเขารู้หมดเลยนะคะแม่แม่ เขาจะรู้ช่องไหนของเขาล็อกไหนของเขาเขาลงก่อนเลยนะคะเราไม่ต้องบอกว่าเออน้องนางลงตรงนี้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียนรู้ของเขาเองนะคะ นี่น้องมิกเก็บบรรยากาศยามเช้าๆนะคะมาฝากแม่แม่ เจ้าแรมโบ้ก็เป็นผู้ติดตามค่ะจะโดนพี่ตาแป๋วเขาสวบเอาวันไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อ่าเช้าเช้าจะประมาณนี้ค่ะแม่แม่ตอนนี้เช้ามากเลยประมาณแปดโมงนะคะ แปดโมงเจ็ดโมงเกือบแปดโมงนี่แหละค่ะ จะมีน้องๆช้างมากันเยอะก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะคะเริ่มทยอยกันมาสิบโมงนี่ก็คือแน่นกันเลยนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวให้ลุงอ้วนผูกพ่อจ๋าผูกลูกๆก่อนหญ้าเราตัดมาให้กองโตที่วางไว้ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เตรียมจัดไว้ให้เด็กๆกินระหว่างวันนะคะ เด็กๆไม่อดนะคะ มาอยู่ตรงนี้ กินหญ้ายังไงเราตัดมานะคะ แม่ๆเราหามาให้ลูกๆ แล้วก็น้ำดื่มก็อยู่ใกล้ตรงนี้เลยนะคะ น้ำดื่มน้ำอาบต่างๆ นานานะคะ ดื่มได้อาบได้ลูกๆก็ happy นะคะ เดี๋ยวไปหาลูกนางก่อนค่ะ ท่านใดมาเที่ยวอย่าลืมแวะมาหาลูกๆนะคะ <laughs> อยู่กันหลายเชือกนะคะ ตรงนี้จุดตรงนี้ ไม่ได้อยู่แค่ลูกนางกับพ่อจ๋าอยู่กันแบบโอ้หลายเชือกได้เลยนะคะ <laughs> แย่งกันกินหญ้าแล้วค่ะ ถูกใจใช้เลยแม่จ๋า นี่ก็มาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ แต่ว่าน้องนิกตัดคลิปเอานะคะ <laughs> ย่นระยะเวลาเอาค่ะแม่ๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ระยะทาง สองร้อย เมตร ยี่สิบ นาทีค่ะ <laughs> เจ้าแสบนะคะ เจ้าแสบ ยังไงก็ฝากแม่จ๋ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกนางกับพ่อจ๋าด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปแบบเต็มๆกันอีก น่าจะเป็นช่วงรอบบ่ายรอบเย็นนู่นแหละนะคะ ตอนเช้านี้ก็ลมแรงเหลือเกินค่ะ น้องนางอย่าเหยียบบนนั้นสิลูก แล้วพ่อจ๋าจะกินยังไงลูก ขึ้นเนินไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ